สวัสดีครับ ผมต้อคนดำน้ำครับ วันนี้ มาจากลำลูกกามาถึงอ่างลำพะเพิงเขื่อนลำพะเพิงครับ ขับมาก็ไกลพอสมควรครับ ประมาณ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับ มากับ พี่เอก วันนี้นัดกับพี่เอกได้วิ่ง มานี่เลยครับ นี่จะเอาเรือลงไปหากับข้าวเอากระสูบมาลาบประมาณทำแคมปิ้งกัน
แคมปิ้งนานๆ
จะได้ออกแคมปิ้งนานๆออกแคมปิ้ง วันนี้คืนนี้ก็มานอนตรงนี้ครับ ว่าจะได้ ไอ้สูบมาลาบปะครับเย็นนี้ ไปดูรับชมในคลิปครับโอเคครับ โอเคครับ ไปหากับข้าวครับมีพี่เขามาด้วยอยู่แถวกรุงเทพครับ พี่เอกเป็นนายเรือวันนี้ งานนี้ โอเคครับ
ไม่ได้เอานี่ออก
เดี๋ยวรู้เรื่องครับว่าจะได้เปล่า ไป มาแล้วครับตัวแรกครับมาแล้ว เดี๋ยว ไม่ได้ ตัวที่สองมาแล้ว เจ๋วเลยครับ โอ้ได้ลาบแล้วแคมปิ้งเรา พอได้ครับ ได้ปลาอยู่
พอได้ปลาอยู่ยิงไม่โดน
กับพี่เอครับ เปิดคลิปยิงปลาไม่โดนกระสูบ
ยิงปลาไม่ค่อยโดนกัน
เรามาตั้งแคมป์เลยครับมาตั้งแคมป์
ไม่ได้เน้นปลาเท่าไหร่
ไม่ได้
เอาแค่ทำกับข้าว
ประมาณนี้ครับ ทำกับข้าวทำลาบ
ไป
ก็
ได้ปลาแล้วก็กลับ
จะ ประมาณนี้แล้วเราไปนู่นตรงนู้นเราตั้งแคมป์ตรงนู้น
เจอกันที่ตั้งแคมป์
แถวนี้ก็มีรีสอร์ทเยอะครับ เยอะแต่ ปลาก็เยอะมีแต่กระสูบ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวก่อน
ผมเอา ปลานิลมาปล่อยไว้
ครับถึงเวลาทำกับข้าวครับแคมปิ้งนี่
ถ้าน่านนี่จะมี ม่านโค้ กั้นระหว่างเลยกับน่านครับ
มีพี่เอกได้วิ่งมาด้วยมาแจมแล้ว ก็
ไปครับ
จากท่านไปภูสอยดาว
มี ก้อยหอย กำลังแกะหอยอยู่
นาน้อยกับ
กำลังแกะหอย อันนี้ก็มี ต้มหอย
ภูสอยดาว70 โล เออน่ะขึ้นหน้าหมื่นได้เนาะครับ
ก็มีปลา
นาหมื่นนาน้อยน่ะ
ช่อนมาตัวนะพี่เอกยิง
หน้าหมื่นนะมันจะยาวหน้าหมื่น
ต้มครับ
ไอ้พี่
เพิ่มแล้ว
อันนี้ต้ม
ผมได้ยินข่าวแว่วๆว่า
แก๊สเลย
เขาจะทำสะพานข้ามไป
ข้ามไหน
ข้าม
ประมาณนี้ครับ
เขื่อนใน
ทำกับข้าวหากินกัน
สิริกิติ์อะครับ
ไม่เน้นปลาครับเน้นแคมปิ้ง
เอารถขึ้นเมืองน่านอะ
น่าจะทำตรงไอ้
ประมาณ
ปากลายปากนายนั่นน่ะ
ว่า อากาศดีมากก็มีน้องควาย
ที่แรกเขาข้ามโป๊ะหัวครับ
เล่นน้ำอยู่
จะทำสะพานนี่ครับ
นี่ครับฝูงควายเต็มเลย นี่เดินไปครับ มี ฝูงควาย ควายกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ ฝูงควาย คืนนี้ก็นอนนี่ครับ อ่างลำพะเพิง พอดีมาแจมกับพี่เอก โอเคครับกดติดไลค์กดติดตามด้วยครับ ให้เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ตำข้าวคั่วค่ะ
มิตรภาพครับ มิตรภาพระหว่าง เดินทางมาลำพะเพิงครับมาเจอกันที่นี่ นี่เราก็มาแบ่งรับปลากระสูบครับ ให้พี่เขามาจากกรุงเทพ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลาบเหนือนะครับลาบเหนือของแท้ครับของแท้ ลาบเหนือนะครับ แบ่งให้พี่เขามิตรภาพครับ
ออกทริปเดียวจบแล้ว
นี่
โอ้ยเจะแมนอยากออกกล้อง
มาเลย บุญเสริม สายเหนือลิสซิ่ง
โยออกทริปเดียวจบเลยอ่ะ
กำลัง ทำเครื่องครับ
เอาไฟมันคือบ่ดับ โอ๊ย ไฟมันคือบ่ดับ
ไฟคือบ่ติด
ไฟมันคือบ่ดับไง
โอเคยังเลย
รับแล้ว
แดงๆ
รับแล้วผมปิดมันนี้
บรรยากาศครับได้ครับลำมะเพิง นะ
บรรยากาศเป็นไงครับน้ำมะเฟืองครับ
โอ้โหได้ครับได้ครับ
สุดยอด
ยอด
สุดยอดใบอ่อนเลย
แคมปิ้งได้ครับ ไม่เน้นปลาครับเน้นสนุก ตัวแรกครับตัวแรกปรากฏ โอเค เดี๋ยว ข้าวจะเจียว ตัวที่สองก็มาแล้ว
เอาเยอะส่งต่อ
ตักกินปรากฏขึ้นมาแล้ว
เอาละครับ
ปรากฏครับ
ดีแล้วทำไว้แต่เมื่อวานนี้
ต้ม
เก็บแบบเดียว
วันนี้
เนี่ย
ผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ
ผัดเผ็ดหมูป่า
ฉันหู้แล้วทำไมมันถึงว่ากินข้าว10 โมงเพราะว่าเจ้ามามันกินขนมปัง
มีแม่ครัวทำ
ข้าวมันกิน10 โมง
เช้าเช้าครับ
ตัวก็รอกิน10โมงเจ้าเขาอยากกินนะ
กุ้งกับปลาไทย
เฮ้ยมีมะขามด้วยวะ
มันเป็นลาบคั่วเขา
หวาวุ่นครับเช้านี้ข้าวครัว
ใส่พริก
อันนี้ก็ ย่างครับ
เจ้าน้ำพักคือน้ำจ้ะ
ครับ ถึงตอน แยกย้ายกันแล้วครับ กลับบ้านกัน นี้ก็ มากับพี่เอกได้วิ่งผมมาจากลำลูกกาครับแต่แกอยู่โคราช โอเคครับพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ ครับผม ขอบคุณครับผมเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่ครับ ครับผมโอเคครับ